ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รักเบลนะ
นี่อยากกินพอดีเลย
ว้าตายแล้ว เอาเลยเหรอ
ไปจัดการให้เปียกมันก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเรื่องข้าวหลาม
มึงคิดว่ามึงฉลาดไหมมึงฉลาดมากไหม
ทำไมล่ะ
นับหนึ่งถึงสิบกูใครลงเขาว่าสิบคนนั้นโดนตีหนึ่งสามสี่ห้า
มาสิ สอง หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยว กูขอขึ้นมั่ง
เอามาดิหนึ่งสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอบคุณครับ
มาดิมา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 
หนึ่ง
สามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาดิเอาต่อที่กำลังเพลินมึงเห็นไหมเนี่ยหากันคลืนกันคลืนเนี่ย
หากันคืนกันคืน
เออ
ตีกูขนาดนี้เดี๋ยวกูก็นอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเดือน
นี่ฟันแตกซี่ที่สอง
ใช่เหรอไม่เทพปากอย่ามายุ่งกับกู
อ่านับต่อไหมเอาไหมไหม
ไม่เอาแล้วกูเจ็บตัว
เลิกไปกระเทยซะ
กูไม่เลิก
บอกให้เลิก
กูไม่เลิก
จะเลิกไหมเลิก
กูไม่เลิก
ไอ้ป้าบันมันไม่เลิกอะ
มันไม่เลิกก็ไม่ต้องไปคุยกับมัน
อ้าวเป็นกันทั้งเมืองแล้วมั้ง
กลับบ้านนอน
อุ้ย